เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2567 ค่ะนายชูวิทย์ ศิริเวชกุล ผู้อำนวยการภูมิภาคเอเชียตะวันออก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ค่ะเปิดเผยว่าขณะนี้ททท.ได้ทำงานร่วมกับรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีน และบริษัทป๊อปมาร์ทสาธารณรัฐประชาชนจีน จัดทำตุ๊กตาลาบูบู Thailand Edition เดินทางเข้ามาเที่ยวประเทศไทยในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ค่ะ พร้อมกับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของป๊อปมาร์ทด้วยเช่นกัน โดยตุ๊กตาลาบูบู Edition ไทย จะช่วยประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยผ่านกิจกรรมต่างๆ อาทิ มานั่งเรือเที่ยวชมความงามเส้นทางการท่องเที่ยวทางน้ำ มาสอนการทำอาหารไทยเป็นต้นค่ะ มีคนไทยเป็นทีมงานออกแบบป๊อปมาร์ทด้วย เราก็คุยกันว่าให้เขาช่วยออกแบบให้ลาบูบูมีเอกลักษณ์ความเป็นไทย เพื่อมาเป็นตัวช่วยในการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว โดยตุ๊กตาลาบูบู Edition จะเป็นเสมือนเซเลบริตี้คนหนึ่งของจีนที่จะเดินทางมาเที่ยวประเทศไทย ขณะนี้เราอยู่ระหว่างการทำแผนการตลาดและแผนการประชาสัมพันธ์ นายชูวิทย์กล่าวค่ะ นอกจากนี้ยังมีแผนผลิตตุ๊กตาลาบูบู Edition ไทย วางจำหน่ายในช็อปป๊อปมาร์ทสาขาเมกาบางนา หากได้รับความนิยมก็จะขยายไปช็อปอื่นๆในประเทศไทยสำหรับแฟนคลับลาบูบูในเมืองไทยได้สะสมกันค่ะ และยังได้ร่วมกับบริษัทนำเที่ยว 2 แห่งคือกลุ่ม C-Trip และบริษัทตงเฉิง จัดทำและจัดจำหน่ายแพ็กเกจท่องเที่ยวตามรอยลาบูบูในประเทศไทยด้วย โดยจะโฟกัสนักท่องเที่ยวกลุ่มคนรุ่นใหม่ กลุ่มครอบครัว และกลุ่มแฟนคลับลาบูบูในจีนเป็นหลัก ซึ่งปัจจุบันพบว่าฐานแฟนคลับของลาบูบูในจีนมีประมาณ 100 ล้านคนค่ะ